สวัสดีทุกคนมาเจอกับสาสาวใต้กันแล้ว วันนี้เรามาจะมาต้มแซ่บ ต้มแซ่บเนื้อนี่เนื้อนี่ต้มไว้ครั้งแล้วนะต้มไว้นิ่มแล้วและทีนี้เรามาทำน้ำซุปปรุงกันเลยจ้า มีขิงข่าตะไคร้ขิงไม่มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ กระเทียมหอมมะเขือเทศมะนาวพริก หลักๆและปรุงรสด้วย น้ำปลาชูรสพวกนี้จ้ะ ถ้ากินหวานก็ใส่น้ำตาลแต่สาไม่ใส่เด้อทำคล้ายๆต้มยำนะจ้าไปทำกันเลยค่ะทุกคน ตะไคร้ก่อนเนาะ ตะไคร้สักต้นพอ ตะไคร้หนึ่งต้น โอ้ย อืม ใบมะกรูดสักสองใบ ใบมะกรูดสองใบ หั่นไป ข่าข่านี่เราจะกรกเราหั่นบางๆเรากินเป็นผักได้เลยนะ หั่นบางสักหน่อยทำเป็นผักได้เลยจ้า สมุนไพร พอ หัวหอมหนึ่งหัว ต้องไม่เยอะหอมหนึ่งหัว กระเทียม กระเทียมแค่นี้พอ ไม่มีพริกสดเราก็ใส่พริกแห้งไม่ไม่ไม่ ทำกับข้าวเอาตามที่มีนะ ตลาดช่วงนี้พริกสดโลสามร้อยสู้ไม่ไหวอ่ะ กิโลสามร้อย พริกขี้หนู เห็นราคาแล้วตะลึงตึงหนึ่งตะลึงตึงหนึ่งกินไม่ลงอ่ะสามร้อยกินไม่ลงพริกอ่ะ ไปต้มกันเลยจ้าไอของพวกนี้เดี๋ยวใส่ตอนหลังค่ะมะเขือเทศพวกนี้ ต้มซุปที่ว่าต้มแซ่บ ต้มแซ่บ มะเขือเทศซื้อเมื่อวานนี้ มีอาการนอสะเอาเน่าแล้ว ของเสียง่ายเนาะ แปลว่าเขาไม่ได้ชุบยาเลยเนี่ย แต่ชุบยาไม่เน่า ดีที่ไม่ชุบยาให้เรากิน <laughs> ไปต้มกันเลยจ้า เครื่องพร้อม ต้มซุปเนื้อนี่น้ำ น้ำน้ำปกติเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยจ้ะ มาคั่วพริกก่อน เพราะเราไม่มีพริกสดพริกแห้งเราต้องคั่วก่อน คั่วหรือว่าทอดก็ได้เนาะแต่นี่คั่วเนาะ ได้แล้วจ้า ต้มน้ำซุปเลย เรามาทำน้ำซุปกันไอ้นี้วางไว้ก่อนเดี๋ยวไปตำ วางพื้นเลย มาทำน้ำซุปกันจ้า เกลือ เครื่องใส่พร้อมกันทั้งหมด มะเขือเทศก็ใส่ไปด้วย เพื่อให้มันนิ่มให้มันเละไปเลย จะได้เป็นน้ำซุปรสชาติออกรสชาติ รอเดือดเลย น้ำเดือดแล้ว เดือดแบบสุดๆ แต่เนื้อแข็งโป๊ก ก็เนื้อใส่ช่องฟิตไว้ ต้มเสร็จสาก็ใส่ฟิตไว้เลย เดี๋ยวเอาเนื้อออกจากถ้วยกันนะ พอเดือดแล้วเดี๋ยวก็ปรุงรสเลย ให้เดือดก่อนนะ ใส่ชูรสได้ก่อนแล้วเนี่ย ชูรสน้ำปลา น้ำมะนาว ใส่ชูรสก่อน เพราะเนื้อมันเปื่อยอยู่แล้ว ชูรส น้ำ น้ำปลาไม่ต้องเยอะ เพราะว่า เราใส่เกลือไปบ้างแล้ว ทุกคนเอ๋ย เอารสตามชอบที่เหลือ เปรี้ยวหวานเค็ม จืดแล้วแต่เผ็ดแล้วแต่ชอบ มะนาวสักสี่ลูก ใส่พริกละ ปรุงได้เลยจ้ะ พริกก็คั่วแล้วก็ตำ จะหอมทั้งหมู่บ้าน กลิ่นไปทั่วหมด ต้มซุปหรือว่าต้มแซ่บเนื้อเนาะ รอเดือดนะคะแล้วมาชิมรสชาติกันได้เลย น้ำมะนาว จะชิมรสชาติด้วยนะ เผ็ดแน่นอนเรื่องเผ็ด สาทำกับข้าวอันไหนไม่เผ็ดไม่มียกเว้นผัดจืดผัดจืดจึงเผ็ดเลยเพราะใส่พริก ว้าว เปรี้ยวๆเค็มๆได้แล้วจ้า รสชาติแบบจุดจ๊าด เปรี้ยวเค็มเผ็ดสามรส ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ เอาต้มแซ่บเนื้อมาฝากค่ะ ต้มแซ่บเนื้อของสา กินสองคน ทำกับข้าวให้ลูกกิน เปลี่ยนชื่อช่องดีกว่ามั้งเปลี่ยนว่าทำกับข้าวให้ลูกกินต้องทำกับข้าวทุกวันเลย ต้มแซ่บเสร็จแล้ว ใส่ใบต้นหอมกับต้นอะไรวะ ต้นผักเพียวผักแพรว เสร็จแล้วจ้า ต้มแซ่บเนื้อจ้า